สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวสต็อปเปอร์นะครับ พอดี มีงานเข้ามาในร้านนะครับ ก็คือเราต้องการเจาะนะครับ ชิ้นงานสองชิ้นนะครับให้อยู่ในตำแหน่งเดียวนะเจาะรูอยู่ในตำแหน่งเดียวนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวสต็อปเปอร์นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เลยนะคือตั้งมาปั๊บเราก็ยื่นก้านนี้เข้ามานะครับเข้ามาตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เอาชิ้นงานนะครับเข้าไปเลย ตอนนี้ผมตั้งศูนย์ไว้เลยนะเอาไปชนเลยนะครับชนปุ๊บแล้วก็ใช้ปากกาฮิตเลย ปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้ผมเจาะไว้มั่งเลยนะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูนะครับ มันก็จะลงตำแหน่งเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ โอเครู้แล้วนะครับ พอนี้เสร็จปั๊บอันที่สองเราก็แกะ ในช่องเราก็แกะเอาไปจับเหมือนเดิมเลยนะครับปั๊บ เอาข้าไปชนเหมือนเดิมเลยนะ ชนให้ติดนี่เลยนะครับติดให้ติดล่างเลย แล้วก็เจาะได้เลยนะครับ มันจะลงตำแหน่งเดิมเป๊ะๆนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้คือ ผมจะมาเจาะให้ดูซึ่งวิธีการใช้งานว่ามัน ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ จะใช้เวลามากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งกันนะครับ ระหว่างสองอันนะครับ มันก็จะถาเป๊ะๆเลยนะครับ สองอันนี้ เมื่อเรามีชิ้นงานสัก50อันหรือ100อันนะครับ เรามาพิงเจาะ มันก็จะอยู่ระดับเดียวกันหมด ทุกอันเลยนะครับ โอเคผมจะรีวิวนะครับ ชิ้นงานเดี๋ยวผมค่ายไปนะครับ ก็คือผมไม่ได้ได้มากมายนะครับผมก็ทำงานในร้านปั๊บ เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับอย่าเพิ่งรำคาญผมนะ จะรีวิวให้ดูผมมันเป็นประโยชน์นะครับสำหรับสายช่างเหมือนอย่างเรานะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนนะวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ